สวัสดีครับวันนี้พี่เอสจะมาสอนวิธีพับดาวกระจายแบบนินจานะครับขั้นตอนนั้นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมีกระดาษ เอ สี่ สองแผ่นนะครับ โอเคให้เราทำเหมือนกันก่อนนะครับตอนแรกให้เราพับเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้ แล้วตรงแล้วค่อยรีด อ่าพอรีดเสร็จแล้วเราก็ทำอีกแผ่นเหมือนกันนะครับ นี่แบบนี้ อ่า เห็นแล้วตรงแล้วก็รีด อ่าขั้นต่อมาให้เราฉีกกระดาษสองแผ่นนี้ทิ้งนะครับ โอเคพอฉีกกระดาษสองแผ่นนี้ออกไปแล้วนะครับ ขั้นต่อมาให้เราเปิดกระดาษออกมา เห็นว่าเป็นแบบนี้แล้วครับให้เราขอบนี้พับหาขอบนี้นะ อ่าไปเร็วๆเลยวันนี้เพราะต้องพับสอง ครั้งนะครับอ่าดีแบบนี้ เปิดออกมา ให้เราพับขอบนี้เข้าหาตรงกลางตรงนี้นะครับ อ่าไปครับ แล้วก็รีดตรงนี้แล้วก็พับขอบนี้หาตรงกลางเหมือนกัน อ่าว่าแบบนี้เสร็จแล้วแล้วก็รีดนะครับ แล้วก็พับขึ้นไป อ่า พอเสร็จแล้วให้เราพับ ขอบนี้หาขอบนี้นะครับ แบบนี้ นี่แล้วก็รีดกระดาษนะครับ เปิดออกมา ให้เราพับ ให้เราเอาอันนี้ไว้ด้านบนนะครับที่เปิดได้ไว้ด้านบนแล้วก็พับลง อันนี้แล้วก็พับขึ้นอีกด้านหนึ่งครับแบบนี้ อ่าแบบนี้ แล้วรีดกระดาษไว้ให้อยู่รูปทรงนี้นะครับ อ่าแบบนี้ขั้นต่อมาให้เราเอาอีกแผ่นหนึ่งมาทำต่อนะครับ เปิดออกมาแล้วครับขอบนี้หาขอบนี้ นี่ที่ใครไม่เคยทำก็ได้ดูสองรอบก็ถือว่าเยี่ยมเลยเห็นไหมครับมันจะได้แบบว่าจำได้เร็วขึ้นนะครับเพราะได้ทำสองรอบ เฮลี่แบบนี้แล้วก็เปิดออกมานะครับแบบนี้เข้าตรงกลางนะครับแล้วก็รีดกระดาษ แล้วก็รีดกระดาษ พับตรงนี้ลงแล้วก็รีดนะครับปึ๊บปึ๊บนี่เรียบร้อย แล้วก็พับขึ้นนะครับ อ่าร้อย แล้วให้เราพับขอบนี้หาขอบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็รีดกระดาษตรงนี้นะครับ เปิดออกมา แบบนี้ สิ่งที่เราทำต่างก็คือสังเกตว่าตัวนี้จะ ขึ้นนะครับให้เราพับลงนะครับ ให้มันต่างกันนะครับ โอเคก็รีด แล้วก็อันนี้พับขึ้นนะครับ ที่เราต้องทำให้มันต่างนะครับถ้ามันเหมือนกันมันจะไม่สามารถประกอบกันได้นะครับโอเค ขั้นต่อมาให้เราหมุนกระดาษนะครับมาฝั่งนี้ ให้เราพับ ลงแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ อย่าไปพับมุมผิดนะครับ ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้า ให้มันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ให้มันต่อกัน แบบนี้นี้เสร็จแล้วก็มาพับฝั่งนี้นะครับ พับลงแบบนี้ อ่า แบบนี้ แล้วก็รีดกระดาษนะครับ ไม่เราไม่ให้เราพับขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันไม่ถูกต้องให้เราพับลงแบบนี้ ให้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้ แล้วก็ให้เราพับขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พับลงตรงนี้ ให้เรารีดกระดาษให้มันแน่นๆเลยนะครับ ตอนประกอบกันมันจะได้ประกอบกันง่ายๆนะครับ อ่า นี่ อ่า แบบนี้เสร็จแล้วก็มาทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ กระดาษตัวหนึ่งที่เราเตรียมไว้ ก็ให้เราพับลงนะครับ เห็นไหม ถ้าแบบนี้แปลว่าไม่ถูก ให้เราพับอีกด้านหนึ่ง อ่า แบบนี้ ไม่ให้มันเป็นรวงเดียวกันนะครับ มันจะไม่ถูก ก็จะมาทำแบบนี้ อ่า เห็นไหม ไม่ถูก ก็พับลง สังเกตง่ายๆครับ ไม่ได้ให้สังเกตยากหรอก อ่า นี่ แล้วก็รีดกระดาษ แล้วก็กดลงแบบนี้นะครับ รีดตรงนี้ แล้วก็พับขึ้นด้านบนนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อย พอได้แบบนี้แล้วครับ ให้ถึงเวลาประกอบก็ให้เราตัวนี้มาวางทับตรงนี้นะครับ ให้ตัวด้านขึ้นเข้ามาวางไว้ด้านบน เห็นไหม ขึ้นไปแบบนี้ และตัวนี้สอดเข้าไปในนี้นะครับ อ่า ขั้นต่อมาให้เราอันนี้กดลงไปด้านล่างนะครับ แบบนี้ นี้ แล้วนี้ก็กดขึ้นมาด้านบนครับ สอดเข้าไปด้านบน นี่ เอาสุดท้ายให้เราหมุนมาด้านนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปในนี้ นี่ครับ เข้าไป แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ วิธีพับดาวกระจายแบบนินจานะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะ ถ้าอยากให้พี่สอนพับอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์บอกเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ